สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับเอนไซม์ คือ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตทุกชนิดสามารถสร้างเอนไซม์ขึ้นมาใช้ได้เองด้วยวิธีและลักษณะที่แตกต่างกัน สอง เอนไซม์เป็นตัวย่อยอาหารเพื่อให้สามารถนำไปใช้ในกระบวนการต่างๆของร่างกายได้ ถึงจะรับประทานอาหารที่ดีอย่างไร ถ้าเอนไซม์ไม่ทำงานร่างกายก็จะไม่ได้รับสารอาหารใดๆเลย สาม เอนไซม์ควบคุมและเร่งปฏิกิริยาเคมีทุกชนิด ถ้าไม่มีเอนไซม์ ปฏิกิริยาเคมีจะไม่เกิดหรือเกิดช้าจนร่างกายไม่สามารถรอได้ สี่ เอนไซม์แต่ละชนิดมีหน้าที่เฉพาะตัว ในการทำปฏิกิริยาเคมีจำเพาะกับสารตั้งต้นที่ถูกกำหนดให้ทำงานร่วมกันเท่านั้น เอนไซม์ชนิดย่อยแป้งจะไม่ย่อยโปรตีน เอนไซม์ชนิดย่อยไขมันจะไม่ย่อยแป้ง เป็นต้น ห้า เอนไซม์ถูกทำลายโดยง่ายที่ความร้อนสูงเกิน หนึ่งร้อยสิบแปด องศาฟาเรนไฮต์ เพราะฉะนั้นเอนไซม์เปราะบางมาก หก การแช่แข็งจะไม่ทำลายความสามารถของเอนไซม์ เจ็ด การขาดเอนไซม์ส่วนใหญ่เกิดขึ้น เพราะไม่รักษาสุขภาพของตนเองและไม่ออกกำลังกาย บางกรณีอาจเกิดจากปัญหากรรมพันธุ์ แต่รักษาได้ถ้าดูแลร่างกายและรับประทานเพิ่มส่วนที่ขาดหายไป แปด เอนไซม์ที่มีระดับต่ำในร่างกายสัมพันธ์กับโรคของความเสื่อมต่างๆ ถ้าเอนไซม์ต่ำมากโรคแห่งความเสื่อมก็เกิดขึ้นมาก ตามมาเป็นเงาด้วยเช่นกัน หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube